ตอนแรกซื้อมาแบบไม่ได้คาดหวัง แต่พอลองเอามาใช้ลงสีโคตรแน่นน่ะรุ่นนี้ แล้วคือแบบเครื่องนิ่งแบบดีเกินราคามากอ่ะ คือตอนแรกอะมิ้มเห็นว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นสีเขียวใช่ไหม แล้วด้วยความที่เราชอบสีเขียวนะจ๊ะ เราก็เลยตำมาเลย แล้วก็ลองมาใช้ดู คือแบบมันดีเกินราคา การปรับไฟก็คือละเอียดมาก ปรับได้ถี่ยิบ คือตามจุดตามจุดตามจุดเลยนะ 6.1 6.2 6.3 เริ่มต้นไฟก็ประมาณน่าจะ 4 หรือ 5 สูงสุดก็ประมาณไฟ 12 เข็มที่มิ้มใส่ในเครื่องตอนนี้มันคือเข็มปากกานะ มิ้มจะเอามาทดลองให้ดูว่าพอตอนที่สักไปแล้วอ่ะมันนิ่งมันติดเปล่าอ่ะ คือมันนิ่งมันติดแต่ว่ามิ้มไม่ได้เอาเข็มที่มันเป็นเข็มสักมาสักให้ดูนะ เพราะว่าขี้เกียจเตรียมอุปกรณ์นะจ๊ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ unbox ให้ดูเฉยๆว่าเครื่องแม่งดีจริง แม่งนิ่งจริง ก็เลยมาทำเป็นคลิปง่ายๆให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้นะมิ้มจะใช้เครื่องตัวนี้ในการสักบ่อยๆนะ เพราะว่ามิ้ม love เลยจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะที่มิ้มชอบมากๆ แต่ว่าตัวนั้นมันจะราคาต่างกับตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะ อีกตัวหนึ่งคือจะราคาค่อนข้างที่จะไปทางสูงเลยหลักจะประมาณสัก 6-7 พันอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยราคา 3,000 กว่าบาท แต่แบบได้เลยอะเครื่องนุ่มเครื่องนิ่งแล้วลงสีแบบแน่นมากสำหรับมือใหม่ที่อยากจะได้เครื่องสักตัวที่ใช้งานง่ายทำงานได้จริง รับลูกค้าได้จริง แล้วก็เป็นเครื่องที่ไม่ซับซ้อนกดปุ่มเดียวใช้งานได้เลยจ้ะคือแนะนำเป็นตัวนี้เลย 3,990 กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่า add มาที่ Line @IAMMIM เดี๋ยวจะมีทีมแอดมินของเราส่งภาพรูปรายละเอียดไปให้ดูนะ คือมิมจะบอกว่าตัวเดียวคือคุ้มอะคุ้มเลยอะทั้งเส้นทั้งเงาทั้งสีทั้งถมได้หมดอะ3990 กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่า add มาที่ Line @IAMMIM แถมที่ชาร์จ แถม O-ring แล้วก็แถม case box นะ คุ้มต้องตำจะจบคลิปและลืมบอกว่าสั่งเครื่องไร้สายกับมิมไปแถมคอร์สลงสีลงเงานะจ๊ะ ใครมีเครื่องแต่กลัวสักไม่เป็นต้องตำเพราะคุณจะได้คอร์สแถมไปด้วย